มายกับอาโปต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยคือแบบเทรน Twitter คือสั่นสะเทือนมาก จริงๆ ก่อนหน้านี้อย่างที่เราทราบกันว่าคือทั้งสองหนุ่มอ่ะช่วงนี้คือซุ่มถ่ายทำหนังเรื่องแมนสรวงนะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของค่าย Be On Cloud เนี่ยแหละ แล้วก็โปรเจกต์เนี้ยไม่ได้มีแค่สองคนนี้ แต่ยังมีพี่น้องร่วมค่ายอย่างบาสกับต่องด้วยนะคะ ต้องมารอติดตามชมกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยรู้ spoil กันเลย ด้วยความที่เป็นบทที่เขาแบบเขียนขึ้นมาเนาะก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่มีใครค่อยรู้อะไร นอกจากว่าไปแอบถามพี่ไม้บ้างแบบอโปบ้างว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงเนาะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีการเปิดตัวนะคะโปสเตอร์นะคะเป็นแบบ Unofficial ก็คือยังไม่ได้เป็นทางการนะพี่ต้นนี่ก็คือภาพที่เห็นเลยคือมาแบบจัดเต็มเลย ก็คืออาโปมาในชุดแบบนางรำนายรำเลยส่วนแบบพี่ไม้ก็มาแบบในชุดแบบดูแบบ ชนชั้นสูงอยู่นะคือแบบชุดเขาดูแล้วไม่น่าใช่คนแบบเป็นแบบประชาชนทั่วไปอะไรอย่างนี้ดูแบบโหหล่อแบบ หล่อจริงๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงเลยคราวนี้ซึ่งภาพที่เห็นนะคะโปสเตอร์อย่างที่เห็นเป็นเป็นโปสเตอร์นะคะในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงปักกิ่งครั้งที่สิบสามซึ่งงานดังกล่าวนะคะเป็นครั้งแรกด้วยที่ไทยเข้าร่วมเรียกว่าแบบเรื่องแมนแมนสรวงคือไปบุกเบิกในแบบของเทศกาลนี้ก็คือไม่ได้มีแค่เรื่องแมนสรวงนะจริงๆมีแบบภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นด้วยที่แบบไปในส่วนของเทศกาลหนังภาพยนตร์นานาชาติที่นั่นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมารอชมกันอย่างที่บอกพอแบบเฮ้ยแฟนคลับเห็นปุ๊บโอ้แฮชแท็กแมนสรวงก็คือพุ่งติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งทันทีแน่นอนว่าคือหลังจากนี้ต้องรอดูกันว่าแบบ จะเป็นยังไงอะไรนะคะเพราะว่าเห็นล่าสุดใน ไอ จี Story ของบาสบอกว่าคิวที่ยี่สิบหกแล้วเขายังยังถ่ายกันอยู่เลยแต่ว่าใกล้และถ่ายแบบใกล้เสร็จแล้วแหละแล้วก็ เดี๋ยวเขาเรียกไงคือจริงๆแอบอยากรู้แบบพล็อตเรื่องเหมือนกันเพราะว่าแฟนคลับอะเอาโปสเตอร์ไปตีความกันเยอะมากพี่ต้นว่าแบบเฮ้ยนกยูงหมายถึงอะไรแบบรูปนี้หมายถึงอะไรตีค่อนข้างโคตรเยอะแบบพวกสัญญานะคะแล้วก็ในส่วนของพี่ไมค์ของเรารับบทเป็นพ่อฉัดเนาะก่อนหน้านี้เขามีการบอกว่าเฮ้ยแตกต่างจากบทคินพอสที่ตัวเองเล่นมาเยอะมากนะคะแต่ว่าจะมีเสน่ห์กันคนละแบบนี่ส่วนอาโปของเราเห็นแล้วก็คือเป็นชุดแบบนายรำนางรำเนาะก็คือในเรื่องคือจะเป็นแบบรับบทเป็นน้องเขมเป็นแบบเป็นเด็กอินโด innocent หน่อยในเรื่องนะคะเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็จะมีความน่ารักซึ่งบทอะเราต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจหนุ่มๆแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะว่าที่รู้มาก็คือแบบอาโปเขาก็แบบมีทั้งซ้อมรำแบบดัดนิ้วโน่นนี่นั่นหนักมากส่วนพี่ไมค์เราก็คือตีตัวพอจนจนมือลอกแล้วนะก่อนหน้านี้นะเห็นเนี่ยเออเอาเป็นว่าให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ